สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชยานันต์ บุญดี อายุหกขวบอยู่ชั้นป หนึ่งทับสองเลขที่หนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาร้องเพลง
สิ่งมีชีวิต
สิ่งมีชีวิตครับ มีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ออกผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี ประเทศนี้ พืชเอ่ย
เต้นด้วยสิลูก
สิ่งมีชีวิตต้องกินอาหาร ออกลูกออกหลาน ผล ก็มี เจริญเติบโต หายใจ ได้ดี สร้างประเทศนี้
คนสัตว์พืชเอ่ย
ทางสัตว์พืช
ขอบคุณ
สวัสดีครับ